ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมป์
กลับสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยน เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ
เย้โอ้โหคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่ารายการชุมชนแชมเปี้ยนของเราเนี่ยจะมาเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งบังโรจน์ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตของเรานั่นเองในโครงการนี้นะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการเฟ้นหาอินฟลูเอนเซอร์ประจำชุมชนกันอย่างต่อเนื่องนะครับเป้าหมายก็คืออยากจะให้ทุกชุมชนทั่วประเทศไทยของเรามีอินฟลูเอนเซอร์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะฮะเราได้จัดโครงการชุมชนแชมเปี้ยนนะครับเพื่อที่จะหาอินฟลูเอนเซอร์นะฮะที่ช่อง 5 HD นั่นเองนะครับในวันนั้นก็คือมีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะฮะทั้งคนที่มาในหอประชุมนะฮะเยอะเลยแล้วก็คนที่มีการอบรมผ่านการออนไลน์ด้วยเรียกได้ว่ารวมๆแล้วเนี่ยนับพันคนกันเลยทีเดียวนะฮะวันนั้นครับเรามีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆนะครับที่มาให้ความรู้นะฮะสำหรับอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการอินฟลูเอนเซอร์ด้วยบรรยากาศการอบรมในวันนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือช่อง 5 ของเราเนี่ย ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ของชาติ เราคิดอยู่เสมอว่า เราต้องมีเนื้อหา ที่มีอัตลักษณ์ มีคุณค่า เพื่อขับเคลื่อนชุมชน ขับเคลื่อนสังคม และขับเคลื่อนประเทศ
ฐาน follower หรือว่าความดังของเราเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าแคมเปญการตลาดทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้ทุกแคมเปญที่ต้องการจ้างดาราเบอร์ดัง หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบแพงมากๆแปลว่าบางแคมเปญเนี่ยก็ต้องการเสียงของคนธรรมดา
ครับ
เสียงของคนธรรมดาที่เข้าถึงผู้คนแล้วก็เข้าถึง community
อันนี้ดีกว่าใครที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันสามารถเป็นได้ทุกคนสามารถเป็นได้บางคนไม่เปิดหน้ายังเป็นได้บางครั้งคนอาจจะคิดว่า character คือการแต่งตัว
อ่า
ไม่ใช่ความจริงแล้วเสียงก็เป็น character
อืม ครับ
ภาพลายเส้นก็เป็นทุกอย่างมันคือเป็น character ของเราได้หมดเพียงแค่ว่าเราทำให้ภาพจำของเราอะมันชัดเจนยิ่งขึ้นแต่สำหรับใครที่แบบพี่แบบหนูอยากเป็นแบบมี character ที่แบบไปไหนแล้วคนจำได้อะไรเงี้ยเราแนะนำให้ลองเป็นตัวของตัวเองนี่แหละเราเป็นแบบไหนในทุกๆวันอะไรเงี้ยก็พยายามเพิ่ม energy เขาเรียกว่า plus energy บวกทุกอย่างคูณ5คูณ10ไปบางครั้งอะไรที่มันพอดีเกินอ่ะมันก็จะเป็นที่สนใจในวงการของออนไลน์นะครับอยากจะให้ทุกๆคนที่กำลังจะเข้ามา ใช้คำนำหน้าว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวหรือหนุ่มท่านหนึ่งเนี่ยพยายามทำช่องของตัวเองให้เรารู้สึกว่าเป็นช่องที่เราอยากดูช่องแบบไหนเราทำช่องให้เราของเราเป็นแบบนั้น นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเส้นทางนี้มันอาจจะไม่ได้หนักหนาสาหัสแบบจะเป็นจะตายมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นเส้นทางที่เหนื่อยอยู่เหมือนกันพอสมควรเลย อยากให้ทุกคนพยายามหาอะไรที่เราชอบมาเป็นเติมไฟให้เราอยู่เสมอๆเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองอยู่ตลอดตลอดนะคะจะได้ไม่มอดกลางทาง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีอะไรทักมาปรึกษากันได้เลยยินดีมากๆค่ะ
นี่ขอขอบคุณนะครับ น้องธรรมชาติโยธาจุนนั่นเองนะฮะอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับ และนั่นนะฮะก็คือบรรยากาศของการอบรมในโครงการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งวันนั้นบางโรจน์ก็ไปร่วมกิจกรรมด้วยใช่ไหมฮะ
ร่วมเข้าอบรมด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนั้น
ก็สนุกดีนะครับเราก็ได้แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆก็เจอกันพบกันครับแล้วก็ได้โปรโมทของชุมชนบ้านตัวเองด้วยนะครับ
ครับ นี่ก็ได้รับความรู้กลับไปเยอะแยะมากมายนะฮะจากวิทยากรของเราที่เป็นตัวจริงเสียงจริงนะฮะก็หวังว่านะครับคุณผู้ชมที่ได้รับชมอยู่นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับเปลี่ยนตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับทีนี้นอกจากนี้นะฮะหลังจากที่เราผ่านการอบรมไปแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็มีโจทย์ครับเรียกว่าเป็นโจทย์ออดิชั่นนะฮะในกิจกรรมชุมชนแชมเปี้ยน challenge นะครับซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยนะฮะก็ต้องไปทำ คลิปมานะฮะแล้วก็ส่งมาให้รายการของเรานะครับถ้าเกิดใครที่ผ่านนะฮะการคัดเลือกก็จะได้เข้ามาเป็นสมาชิกในโครงการชุมชนแชมเปี้ยนของเรานะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้ร่วมงานกับทางบริษัท Kantana Group จำกัดมหาชนด้วยนะครับในการทำคอนเทนต์แล้วก็ออกอากาศในรายการของเราชุมชนแชมเปี้ยนทางช่อง 5 HD นี่แหละนะฮะรวมไปถึงมีการรีวิวสินค้าต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะทยอยเอาคลิปออดิชั่นของคุณผู้ชมฮะที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันในรายการชุมชนแชมเปี้ยนของเรานั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการของเราแล้วนะครับต้องขอขอบคุณบังโรจน์มากๆเลยนะครับที่มาร่วมเป็นคือว่าเป็นพิธีกรรับเชิญกับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คือตัวอย่างของอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนชุมชนไหนนะฮะถ้าเกิดคุณเนี่ยสามารถที่จะเห็นของดีของเด็ดที่อยู่ในชุมชนอย่าดูเฉยๆนะครับแบบบังโรจน์เนี่ยมีของดีอะไรเอาออกมาโชว์ทำคลิปออกมาโชว์ไม่จำเป็นว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนเด่นคนดังนะฮะหรือว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายยังไงก็ได้ครับขอแค่ถ่ายทอดออกมาให้ดีให้เป็นแล้วก็ส่งมาที่รายการของเรานะฮะไม่แน่ว่าอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับแล้วกลับมาเจอกับผมได้ใหม่นะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง 5 HD แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน